ของของใครของใครก็ห่วง ของใครใครก็ ต้องห่วง ห่วงใยรักใครถนอม ใคร จะชิมของใคร ใครยอม ถึงจนอดออม ไม่ยอมขายให้ใคร รักของใครของใครก็ห่วง รักใครใครก็ต้องห่วง ห่วงคนรักดังดวงใจ ใครจะยอมยกไป ให้ใคร รักใครก็ ใคร ต่างห่วงไว้ครอบครอง เธอเป็น ของรัก ของห่วงที่ห่วงอะไร เป็นดวงใจ ฉันจึง ห่วงใย ไฟปอง กายและใจของเราต่างเป็น เจ้าของ หากไม่ครอบครองเดี๋ยวของรักต้อง หลุดลอยไป รักจริงถึงห่วง ไม่ใช่หลอกลวงรักจริงถึงห่วงดวงใจ จะเป็นจะตายก็ไม่ยอมให้ใคร แม้นใครชิงแย่งไป ฉัน ยอมตายเอ่ย เธอเป็น ของรัก ของห่วงที่ห่วงอะไร เป็นดวงใจ ฉันจึง ห่วงใย ไฟปอง กายและใจของเราต่างเป็น เจ้าของ หากไม่ครอบครองเดี๋ยวของรักต้อง หลุดลอยไป รักจริงถึงห่วง ไม่ใช่หลอกลวงรักจริงถึงห่วงดวงใจ จะเป็นจะตายก็ไม่ยอม ให้ใคร แม้นใครชิงแย่งไป ฉัน ยอมตายเอ่ย หากดวงใจฉันมีปีกบิน เลิงลอยเมฆินได้ดังฝัน จะ อยู่ไหน ไม่เคยหวั่น ฉันบินมาพลันอยู่ใกล้เธอ แต่บัดนี้เราห่างกันสุดกู่ เธอคงไม่รู้ว่าฉันพร่ำเพ้อ ค่ำเช้าทุกวันฉันเฝ้ามองเมื่อคร่ำครวญเรียกเธอหาเธอเรื่อยมา เฝ้า แต่ครวญเสียงเพลงฝากลม เพื่อคลายทุกข์ตรมท่วมอุรา ฝากกระซิบถึงเธอว่า ทุกคำสัญญาจดจำมัน อีกไม่ช้าคงกลับมาสู่ เคลียคลอชื่นชูเหมือนดังไฟฝัน ยิ่งคิดคราใดฉันยิ่งใจ หวั่นหากเธอแปรผันฉันคงขาดใจ เฝ้า แต่ครวญเสียงเพลงฝากลม เพื่อคลายทุกข์ตรมท่วมอุรา ฝากกระซิบถึงเธอว่า ทุกคำสัญญาจดจำมัน อีกไม่ช้าคงกลับมาสู่ เคลียคลอชื่นชูเหมือนดังไฟฝัน ยิ่งคิดคราใดฉันยิ่งใจ หวั่นหากเธอแปรผันฉันคงขาดใจ